ความภาคภูมิใจของชาวเกาหลีใต้ ในวงการฟุตบอลเนี่ยจะนึกถึงใครได้อีกคะนอกจากซนฮึงมิน ที่ล่าสุดเนี่ยสื่อเกาหลีนะคะต้องตีข่าวอวยยศกันยกใหญ่ค่ะ เพราะว่าซนฮึงมินมีโอกาสนะคะได้รับเสด็จกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 แห่งราชวงศ์อังกฤษไปถึงขั้นนั้นแล้วนะคะ แถมยังมีช่วงที่ได้พูดคุยกันค่ะ ซึ่งกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 เนี่ยก็มีการถามไถ่นะคะถึงสถานการณ์ของทอตแนมฮอตสเปอร์ค่ะว่าตอนนี้ทีมยังอยู่ในสภาพที่ดีหรือไม่หลังตกรอบบอลถ้วย 2 สมัยติดต่อกัน โดยกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 แห่งราชวงศ์อังกฤษ ได้เสด็จไปเยือนสนามทอตแนมฮอตสเปอร์เพื่อ celebrate โครงการสนับสนุนเด็กท้องถิ่นนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากทอตแนมฮอตสเปอร์ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ร่วมกับ National Football League ค่ะหรือ NFL และซนฮึงมินก็ได้ร่วมรับเสด็จค่ะในฐานะกัปตันทีมทอตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งก็มีวิดีโอนะคะจากสื่ออังกฤษ ในช่วงที่ซนฮึงมินพูดคุยกับกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ค่ะถึงสถานการณ์ของทีมสเปอร์ในตอนนี้ ตอนนั้นเนี่ยแดเนียล เลวีนะคะประธานสโมสรเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ โดยบทสนทนานะคะมีดังนี้ค่ะ สั้นๆนะคะคือกษัตริย์ชาร์ลส์เนี่ยได้ถามซนฮึงมินค่ะว่าคุณจะลงเล่นสุดสัปดาห์นี้หรือเปล่า ซนฮึงมินก็ตอบนะคะว่าเรามีโปรแกรมจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ครับ กษัตริย์ชาร์ลส์ถามว่าจะทำได้ดีหรือไม่ซนฮึงมินบอกว่าหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นครับ กษัตริย์ชาร์ลส์ก็ได้ถามถึงสถานการณ์ของทีมตอนนี้ค่ะว่า และตอนนี้สถานการณ์ของทีมเนี่ยเป็นอย่างไรทำได้ดีหรือเปล่าซนฮึงมินก็ยอมรับค่ะว่าเรากำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังทำงานกันอย่างหนักครับ แต่ฤดูกาลนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของทีมจริงๆนะคะ อย่างที่ซนได้กล่าวกับกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ไป แต่ซนเองเนี่ยก็แสดงให้เห็นค่ะถึงความตั้งใจที่จะไม่ยอมแพ้ อย่างที่บอกไปแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เราทั้งทีมเนี่ยก็กำลังทำงานกันอย่างหนักต่อสู้ไปด้วยกันค่ะ
Very good to see the country.
Nice to meet you.
So have you been playing in this country for some time?
Yeah, I've been playing for 10 years here.
10 years now.
Yeah.
But did you learn a lot in Korea before you came?
Yeah.
Which stood you in very good stead.
Thank you very much. <laughs>